วันนี้ฉันว่าแกงสับปะรดสูตรของฉันไม่รู้ทำไปน้ำตาจะไหลไปนะแม่ฉันอะชอบกินแกงสับปะรดแม่เราเป็นคนทำแกงหอยแมงภู่อร่อยอร่อย แล้วเวลาแกงอะเคี่ยวกะทิก่อนจนกระทั่งมันเป็นขี้โลใจเย็นนะลูกแกงสับปะรดเนี่ยแล้วมันออกมาก็น่ากินแบบเนี้ยหนูถ่ายรูปแม่ไว้นะเนี่ย แม่กำลังกินแบบเนี้ย จานนี้ส่งต่อให้ลูกๆนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้ฉันว่าแกงสับปะรดสูตรของฉันไม่รู้ทำไปน้ำตาจะไหลไปนะแม่ฉันอะชอบกินแกงสับปะรดแม่เราเป็นคนทำแกงหอยแมงภู่อร่อยอร่อย และแม่ใช้หอยแมงภู่สดนะคุณจริงพอเห็นแกงนี้ทีไรใครทำขายฉันคิดถึงแม่ทุกทีคุณเพราะเป็นแกงเดียวที่แม่โขลกน้ำพริกและแม่ก็เลือกหอยแต่วันนี้ ฉันไม่มีแล้วนะหอยแมงภู่แบบเนี้ยบ้านเราตัวนิดตัวน้อยร้านหอยทอดเอาไปหมดไม่ค่อยเหลือหอยดองยังหาไม่ค่อยจะเจอเลยคุณวันนี้ฉันขออนุญาตนะคุณคิดถึงแม่ก็เถอะแต่ว่าขอใช้หอยแมงภู่นอกแล้วกันหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวเบ้อเร่อเนื้อเยอะไม่หอมหอยไทยอ่ะเลิศกว่าเยอะฉันบอกเลยหอยไทยตัวมันไม่ได้ใหญ่มากเนื้อมันบางๆหน่อยแต่เวลาต้มอ่ะน้ำแกงกับกลิ่นของหอยแมงภู่ไทยอ่ะมันออกมา มันอร่อยยิ่งทำกับแกงสับปะรดข้ามคืนไว้นะมันฉ่ำเข้าเนื้ออู้ยอร่อยมากออกหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดตามมาสุดท้ายแต่หอยแมงภู่นอกก็โอเคนะเนื้อหนังเยอะกินแล้วได้เนื้อกินแล้วอิ่มแต่ถ้าพูดถึงกลิ่นแบบต้นตำรับวันที่แม่ทำสู้ไม่ได้แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินจริงไหมคุณ พอมาถึงสับปะรดนะมีสับปะรดหวานฉ่ำพันธุ์ผสมจากนอกลูกเล็กๆจิ๋วๆกรอบๆแล้วก็สับปะรดแบบชนิดแถวประจวบสามร้อยยอดสับปะรดมีทั่วประเทศไปหมดแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกฉันคงจะบอกคุณไม่ได้ซื้อสับปะรดดีๆลูก100 กว่าบาทในห้างช้ำๆอย่าได้เอามาทำแกงไม่อร่อยแล้วแกงก็เสียรสแล้วกลิ่นสับปะรดก็ตีขึ้นมาเพราะกลิ่นสับปะรดพันธุ์ที่กินสดๆเนื้อฉ่ำๆมันจะมีกลิ่นของเขาถ้าชาวบ้านนะอย่างพวกเราก็เรียกว่าซื้อสับปะรดแกงสับปะรดแกงคืออะไรคือสับปะรดที่ตัดมาถึงแม้จะเก็บไว้จนงอมนิดนึงก็ยังเปรี้ยวเนื้อก็ยังคงแน่นและสังเกตได้นะคะฉ่ำตรงหัวนิดเดียวตรงกลางๆค่อนไปทางท้ายจะออกขาวๆตูดเปรี้ยว สับตรงจุกออกสับขั้วออกผ่าผ่าผ่าเอาแกนกลางซังสับปะรดออกจะได้เหลือแต่เนื้อนั่นแหละค่ะสับปะรดที่เราจะเอามาทำแกงคุณต้องหั่นเป็นนะเดี๋ยวฉันไม่รู้มีเวลาหรือเปล่าถ้ามีเวลาฉันจะหั่นให้คุณดูแต่ถ้าหากไม่มีเวลาก็ เดี๋ยวฉันให้ริ้วล้อฉันหั่นให้คุณดูแล้วกัน แต่หั่นเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ใช้ได้เลยนะคุณเวลาหั่นก็ไม่ใช่หยิบใส่ปากกินล่ะโอ้ยมันกัดลิ้นนะสับปะรดอะเป็นอะไรที่กัดลิ้นแต่จริงๆไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยแต่บางคนกินไม่ได้แพ้มากลิ้นล่องเลยนะเอาเกลือลูบค่ะล้างเกลือจะช่วยลดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ล้างน้ำออกแล้วถึงค่อยเอามาจัดการก่อนที่จะทำแกงนะต้องบีบเอาน้ำออกไป ก็ไม่ต้องไปทิ้งนะน้ำอะใส่เกลือจิ๊ดตั้งไฟพอเดือดถึงเวลาจะรับประทานก็น้ำแข็งสัก2ก้อนใส่ลงไปในแก้วใส่น้ำสับปะรดลงไปนิดนึงสักครึ่งหนึ่งลินโซดาใส่แล้วก็ หมุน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  <laughs> ชื่นใจชื่นใจกินมากไม่ได้นะคะรุ่นนี้หวานไม่ได้หวานพอแล้วค่ะหวานมาตลอดชีวิตเดี๋ยวหวานมากกว่านี้นะคะตาบอดกระตัดขาค่ะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หวานมากๆต้องระมัดระวังค่ะพอได้สับปะรดแล้วก็ยังมีวิธีแกงวันนี้ฉันว่าแกงสับปะรดสูตรของฉันไม่รู้ทำไปน้ำตาจะไหลไปนะ คิดถึงแม่ฉันอะชอบกินแกงสับปะรดเดี๋ยววันนี้ฉันทำแบบที่แม่สอนฉันมาให้คุณดูนะ พูดถึงน้ำพริกแกงคั่วเนี่ย กลิ่นหอมกว่าจะมาถึงน้ำพริกแบบนี้มันก็มีขั้นมีตอนพริกชี้ฟ้าแห้งจัดการแช่น้ำซะเอาเม็ดออกหั่นเล็กๆหั่นยิ่งเล็กยิ่งโขลกเร็วหั่นหยาบๆใหญ่ๆก็เสียเวลาแต่บางคนเขาก็ให้เหลือชิ้นนิดๆให้พอเห็นเขาเรียกว่าแล่นใบอยากเผ็ดก็คงต้องเพิ่มพริกขี้หนูแห้งลงไปนิดนึงแต่วันนี้เอาแค่นี้ เพราะแกงคั่วไม่จำเป็นต้องเผ็ดมากถ้าเผ็ดมากก็เป็นแกงเผ็ดแล้วก็แม่สอนไว้นะจะโขลกพริกใส่เกลือไปหน่อยเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้ เนื้อของพริกยุ่ยง่ายเนี่ยเอาเฉพาะพริกก่อน ยังไม่ต้องเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าพริกเนี่ยจะโขลกง่ายขึ้นเพราะเราใส่เกลือไปนิดนึง แล้วยิ่งถ้าแช่น้ำร้อนไว้ก่อนนะเปลือกพริกจะมีความนุ่มแต่เวลาเอามาโขลกต้องบีบให้แห้งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตา แต่วันนี้ยืนโขลกไปเถอะไม่กลัวใส่แว่นอยู่ ยังไงก็ไม่เข้าตาค่ะ พอเริ่มจะแหลกๆนิดๆสิ่งที่ต้องใส่ตามมาข่า อ๋อหมดนี่ได้ไม่เป็นไรตำรับนี้ ตะไคร้ ซอยใส่ลงไปค่ะตะไคร้หอมแดงอย่าเพิ่งใส่นะ กระเทียมได้อ๋อเขามีพริกขี้หนูถ้าใครอยากเผ็ดก็เพิ่ม จำไว้นะอย่าเพิ่งใส่หอมแดงนะหอมกับกระเทียมรอไว้ก่อน ผิวมะกรูดใส่ได้ กะปินิดนึงก็อย่าเพิ่ง อ่ะลุยไปก่อนของพวกนี้ บางคนก็บอกว่าใส่โถปั่นดีกว่าไหมได้ละเอียดเร็วแต่ไม่หอมแบบนี้นะเนี่ยเมื่อกี้พริกได้กลิ่นพอเราเจอตะไคร้เจอข่าพริกขี้หนู มันก็ออกมาอีกกลิ่นหนึ่งเห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ แม้ตะไคร้นี่เป็นตัว top note ที่ดีนะคุณน้ำพริกแกงโขลกใหม่ๆทำแกงจะต่างจากน้ำพริกแกงที่โขลกแล้วเก็บใส่กระปุกหรือเป็นซองบอกเลยต่างกันจริงๆอันนี้หอมกว่าเยอะบางคนเขาก็บอกว่าซื้อน้ำพริกแกงจากตลาดมาก็ยังต้องเพิ่มตะไคร้นิดนึงใบมะกรูดหน่อยหอมหน่อยกระเทียมหน่อยแล้วเอาลงไปโขลกใหม่อีกทีนึงเหมือนปลุกจิตวิญญาณของความเป็นน้ำพริกแกงไทยให้มันฟื้นคืนชีพแต่มันก็ไม่เหมือนโขลกใหม่จริงไหมคุณ มีแรงไหมล่ะมีแรงมีเวลาทำแบบนี้ทำไมคนสมัยโบราณก็ถึงนั่งทำกับข้าวได้ครึ่งวันค่อนวัน ก็เพราะเขามีความพิถีพิถันอ่ะใส่กระเทียมละ ใส่หอมเอาละตัวใครตัวมันระวังกระเด็นแล้วก็กะปิลูกน้อย ใส่ไปหน่อยนึงบางคนก็เนี่ยเอามือป้อง เอามือป้อง แล้วก็ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะแล้วก็แง้มดูแล้วก็เอียงตัวยังไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วพอโขลกดีๆนะน้ำพริกมันจะค่อยๆลงมาทางนี้เห็นไหมคะเพราะเขาตำอยู่ข้างนี้เนี่ยมันก็จะออกมาเองเห็นไหมคะเราก็บดอยู่ที่เดิมนี่แหละเขาจะกระชอกลงไปเองเห็นไหมเนี่ยคุณ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะเอียงลงไป แค่ใช้ครกกับสากก็ยังต้องสอนเลยคนสมัยเนี้ยอยากพูด อ่ะโขลกเสร็จละ ล้างเกลือแล้วก็ล้างให้สะอาดไม่ใช่แค่ว่ามันจะไม่กัดลิ้นกัดปากมันจะไปกัดมือเราด้วยวางไว้ก่อนอันนี้เวลาทำเนี่ยหั่นครึ่งซะก่อนเห็นไหมคะตรงนี้จะเปรี้ยวนิดนึงตรงนี้จะหวานฉ่ำเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งเราไม่เอาตรงนี้ก็ทิ้งไปบางคนเขาก็ยังเอาตรงนี้ไปกินนะคุณแต่เขาก็ไปทำ ไวน์รับประทานได้นะ พอเราได้สับปะรดแล้วก่อนจะแกงทำแบบนี้นะคะ เนี่ย บีบก่อนนะให้น้ำสับปะรดมันออกไปบ้างมันจะได้มีความเป็นแกงมากกว่าเป็นต้มสับปะรดเสร็จแล้วก็เอามาใส่กระชอน ไม่ต้องบีบจนกระทั่งแบบเหมือนคั้นกะทินะแค่เราเอาน้ำออกไปบางส่วนเราจะได้ปรุงรสง่ายขึ้น เราจะใช้เนื้อส่วนนี้ไปทำแกงส่วนตรงนี้เหรอบีบมะนาวใส่ไปสักแว่นสองแว่นนะแล้วก็ตั้งเตาพอเดือดใส่น้ำแข็งหน่อยโซดานิดหนึ่งชื่นใจชื่นใจค่ะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์เขามีไซส์ S M L นะคุณดึงออกมาเนี่ยมันจะหลุดเปลือกนี่ก็ไปใส่ห่อหมกทำห่อหมกเก๋นะเขาก็ขายกันแพงๆนะคุณก็ซื้อแต่เปลือกหอยแมงภู่ก็ยังขายเลยดูซิมีรกไหมไม่มีก็โอเคใช้ได้ เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้กะทิ เคี่ยวจนกระทั่งกะทิเดือดแล้วเราจะเห็นมันมันลอยขึ้นมานิดๆ อุปกรณ์ตัวช่วย คว้ามาเถอะอะไรก็ได้ครัวไทยแบบโบราณน่ะเขาหนับหนุนกันทุกเมนูช่วยกันอันนี้ฝาลังถึง เห็นไหมเดือดละเนี่ยจะเห็นละเนี่ยน้ำมันเริ่มเป็นริ้วๆริ้วๆอยู่กับขอบ เคี่ยวไปก่อน นี่ไงแกงคั่วต้องใจเย็นจริงๆใจเย็นจริงๆค่ะเนี่ยเห็นไหมน้ำมันมาอยู่แถวนี้ปุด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  เคี่ยวไป เนี่ยติดตะหลิวติดกระทะ เนี่ยเขาบอกเป็นขี้โล เนี่ย เริ่มข้นแล้วเห็นไหม แล้วก็เงาแวบเลยน้ำมันติดกระทะ เห็นไหม เนี่ยให้มัน เอาละพอเราได้ลักษณะแบบนี้เราก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไป พอใส่น้ำพริกแกงเสร็จตอนนี้ล่ะ เราก็จะผัดจะเรียกว่าผัดหรือจะเรียกว่าคั่วก็เอาเถอะเนี่ยไปเรื่อยๆใจเย็นๆ คุณดูนะคะ ตะหลิวที่ใช้ ละเลง เห็นไหม มันจะแผ่ให้กว้าง น้ำพริกจะโดนความร้อนทั่ว เสร็จแล้วก็ใช้ตะหลิวนี่แหละปาดขอบกระทะคุณเห็นไหม การจับตะหลิวก็ยังต้องเรียนรู้เลยคุณ อีกสักรอบหนึ่ง เอาละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สับปะรดลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยกะทิ เดี๋ยวเราจะเติมไปเรื่อยๆเราจะไม่ใส่กะทิจนน้ำโจงเจ๋งแกงชนิดนี้จะเป็นแกงที่ไม่มีน้ำแกงมาก ประเดี๋ยวอย่าลืมว่าน้ำจากสับปะรดจะคลายตัวออกมาอีกยังไม่ปรุงรสนะแล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปดูสิ ตัวเบลเลอร์เบล่าเชื่อเห็นไหม เอาละ เทคนิคพิเศษไปคว้าฝาหม้ออะไรก็ได้ ใจเย็นไฟอย่าแรงมากไปเรื่อยๆกลิ่นสับปะรดออกหอมจัง ถึงตอนจะปรุงตั้งแต่สมัยโบราณนะก็เกลือนิดนึงอย่าเยอะเพราะเมื่อกี้ใส่ไปตอนโขลกน้ำพริกแล้วที่ช่วยมากเลยเพราะมีหอยแมลงภู่อยู่ก็ต้องน้ำปลาลงไปนิดนึงน้ำตาลปี๊บ อันนี้แม่ทำแค่นี้จริงๆเขาไม่ใส่อะไรอีกก็ต้องชิมก่อนด้วยนะว่าสับปะรดหวานมากหรือเปล่าถ้าหวานมากเขาก็จะไม่ใส่เยอะแต่เนี่ยรุ่นตัวเอง ดีไหมเนี่ยแม่ไม่ได้สอนนะ ผงปรุงรสนิดหน่อย เอาเถอะ เพื่อความสบายใจ สักนิดนะ เพื่อความสบายใจ น้ำตาลอีกนิดนะ สบายใจแล้ว น่ากินมากไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ เห็นไหมแกงคั่วเสียเวลาไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้น้ำกะทิจ๋าดูสิมันแตกแล้วนะขอบกระทะเป็นสีแดงๆนะผิวหน้าอมส้มนี่คือลักษณะของแกงที่ถูกต้อง ยืนตรงนี้หอมหอมอยากชิมแล้วสิรู้มาตักใส่หม้อเลยค่ะ พอดีตอนบันทึกเทปใกล้เพลพอดีค่ะพ่อแม่สอนไว้นะมีอะไรดีๆใส่บาตรก่อนทำบุญก่อนอย่างน้อยที่สุดเดี๋ยวกรวดน้ำแม่ฉันก็คงได้กินแกงสับปะรดตำรับนี้ของลูกถ้าเดียนไปทำบุญนะคะเดียนว่า เดียนจะอธิษฐานค่ะให้บุญกุศลนี้นะคะถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้แล้วก็คลิปนี้ตามหลังกันทุกคนค่ะคุณผู้ชมคะคุณเห็นแล้วนะคะทำไม่ยากเดี๋ยวเราจะชิมกันค่ะแต่เนี่ยเอาไปใส่บาตรก่อนนะ คุณเห็นแกงแดงๆแบบนี้เนี่ยแหละเครื่องแกงที่โขลกเอง ติดปลายช้อนยังหอมหอมเสน่ห์ของเครื่องแกงไทยที่โขลกใหม่ๆสดๆมันเป็นแบบนี้ล่ะคุณถ้าฉันไปอยู่เมืองนอกก็ว่าไปก็ต้องซื้อแบบซองเพราะเครื่องเทศมันปลูกไม่ได้อากาศหนาว รสชาติกลมกล่อมผัดไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมันแล้วก็ ลืมบอกอย่าลืมเรียนรู้นะสับปะรดมีหลายสายพันธุ์นะเราเลือกสับปะรดแกงหัวมันอาจจะฉ่ำหน่อยๆแต่ตรงจุกๆตรงที่แบบเป็นส่วนที่เอาไปขยายพันธุ์ได้อมเปรี้ยวนะคะ กินไม่หยุดปากเลยร้านข้าวแกงจะหายหมดแล้ว หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้นะถ้าคุณทำแล้วก็บันทึกเสียงตัวเองด้วยแม่โขลกน้ำพริกเองนะลูกสับปะรดต้องหั่นแบบนี้นะลูกอย่าลืมนะบีบเอาน้ำออกไปหน่อยนะแล้วเวลาแกงอ่ะเคี่ยวกะทิก่อนจนกระทั่งมันเป็นขี้โล ใจเย็นนะลูกแกงสับปะรดเนี่ยแล้วมันออกมาก็น่ากินแบบนี้หนูถ่ายรูปแม่ไว้นะเนี่ย แม่กำลังชิมแบบเนี้ย จานนี้ส่งต่อให้ลูกๆนะคะ อร่อยค่ะ เรียบร้อย <coughs> โอ้ยฉุนน่ะแต่หนักเหลืองนะผัดฉ่าเนี่ยมันต้องรสจัดๆใครขโมยหัวไปอ่ะหัวปลาดุกหายอ่ะ